ป๊อกถึงกับช็อกเมื่อแต้วพูดคำนี้ออกมาขณะร่วมงานกัน เรียกได้ว่าปล่อยเพลงไหนก็ได้รับกระแสตอบรับดีเกินคาดเพียงไม่กี่ชั่วโมงสำหรับป๊อก ภัคสรกร จิราธิวัฒน์หรือป๊อกมิสเตทที่ล่าสุดเขาได้ปล่อยเพลงก้มต่ำได้นางเอกสาวมากความสามารถแต้วณฐพรมาร่วม featuring โชว์สเต็ปแดนซ์สุดมันโดยหนุ่มป๊อกก็ได้โพสต์ขอบคุณสาวแต้วที่มาร่วมงานด้วยพร้อมทั้งเล่าเรื่องราวในกองถ่ายกับคำพูดจากแต้วที่ทำให้หนุ่มป๊อกถึงกับช็อกบอกคารวะกันเลยทีเดียวโดยระบุว่าซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้โคตรพลิ้วจนวันหนึ่งผมได้มีโอกาสไปบอกน้องไว้ซึ่งผ่านไปนานมากเป็นปีๆว่าถ้ามีโอกาสแต้วมาเต้นด้วยกันใน MV พี่นะจนเวลาผ่านไปก็ยังไม่มีเพลงไหนเหมาะกับการเต้นที่ผมวาดฝันไว้จนกระทั่งเพลงก้มต่ำเสร็จผมรีบติดต่อกลับไปหาน้องแล้วบอกว่าเพลงนั้นมันมาแล้วใจหนึ่งก็มั่นใจเพราะตัวเองชอบแต่อีกใจหนึ่งก็กลัวน้องจะไม่ชอบแต่สุดท้ายแต้วก็ตอบกลับมาว่าลุยพี่ก่อนถ่ายทำเรามีการซ้อมเต้นพร้อม fitting แต้วมาซ้อมครั้งเดียวก็เต้นพลิ้วมากแล้วซึ่งต่างจากผมที่ต้องซ้อมถึง2ครั้งก่อนที่จะซ้อมพร้อมน้องผมเองก็เกรงใจน้องเพราะแค่นี้ก็สุดมากแล้วแต่พอซ้อมครั้งแรกเสร็จแต้วบอกเราซ้อมกันอีกครั้งก่อนถ่ายอีกทีไหมพี่ผมนี่แทบช็อกคิวน้องเองก็แทบจะไม่มีอะไรแล้วแต่ใจนี่สุดๆส่วนตอนถ่ายจริงนี่ไม่ต้องพูดถึงเดินมาแปะมือผมแล้วบอกมาลุยพี่เต้นบนส้นสูงไม่มีบ่นเต้นกลางแดดไม่มีบ่นสักคำสำหรับพี่แต้วคือโปรมากเก่งมากคนอะไรมันจะสุดขนาดนี้ขอคารวะพี่ดีใจที่มีโอกาสได้แต้วมาร่วมใน MV นี้กับพี่นะครับขอบคุณมากๆจริงๆครับ #ก้มต่ำ #ก้มต่ำ Channel